จดหมายเหตุกรุงศรี แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท มรดกโลกแห่งที่2ของอุดรธานีที่เรากำลังเที่ยวชมอยู่ในตอนนี้ คือโบราณสถานซึ่งผสมผสานความเชื่อเรื่องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการใช้หลักหินปักล้อมกำหนดเขตพื้นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแบบเดียวกับใบเสมารอบอุโบสถตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนาครับ โดยโบราณสถานที่เป็นเพิงหินและลานหินซึ่งปักหินเสมาล้อมรอบแสดงขอบเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของภูพระบาทจะประกอบไปด้วยถ้ำฤาษีเพิงหินนกกระทา วัดลูกเขย ถ้ำพระ หอนางอุสาและกู่นางอุสา พรุ่งนี้ไปชมกลุ่มโบราณสถานอีกแห่งของภูพระบาทครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย